กราบสวัสดีนะครับ พี่น้องแฟนเพจ ช่อง YouTube บุญชนกร้อยเอ็ดนะครับผม แฟนเพจ Facebook ท่อบุญชนกนะครับมื้อนี้ทางฟาร์มเฮานะครับก็มี งัวทองนะครับผมงัวทองมาแบ่งกันนะครับสองตัว สำหรับคนที่อยากเอาไปรุ่นนะครับรุ่นตัวผู้ตัวเมียเอาไปไปแต่กินน้องนะครับผม ตัวแรกนะครับ ตัวแรกเป็นแม่ ท้องหกถึงเจ็ดเดือนนะครับ บ่เกินท้องที่สามเด้อครับผม หกถึงเจ็ดเดือนนะครับสูงร้อยสามสิบเก้าถึงร้อยสี่สิบนะครับ อันนี้ที่ใส่ใหญ่โค้งใหญ่นะครับ เปิดแบงค์นะครับสองหมื่นหกพันห้าร้อยพร้อมส่งฟรีครับผม ส่งฟรีสองร้อยโลนะครับ ประกันตำหนิให้นะครับ เก็บเงินปลายทางบ่มีมัดจำเด้อครับผมโทรมาสอบถามได้นะครับศูนย์แปดสี่สามสองหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเก้าเด้อครับ เข้าประกันทองให้นะครับประกันทองให้สิบสี่มื้อนะครับหลังการซื้อขาย หลังจากนั้นท่านต้องเป็นคนดูแลเอาใจใส่เองนะครับ ตัวนี้ทองหกถึงเจ็ดเดือนแล้วนะครับ ทองเมื่อเกินทองที่สามนะครับผม อีกครั้งนะครับโทรมาสอบถามราคาเลยนะครับ หรือต่อรองนะครับศูนย์แปดสี่สามสองหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเก้านะครับผม แล้วก็ตัวที่สองนะครับอันนี้แม่ทองสี่เดือนนะครับสูงร้อยสามสิบ บวกลบหนึ่งถึงสองเซนนะครับผม บ่เกินทองที่สี่นะครับ ประกันทองให้นะครับสี่เดือนนะครับ ตรวจทองเรียบร้อยนะแล้วนะครับผู้ใดอยากเบิ่งคลิปตรวจทองสามารถ add ไลน์มาได้นะครับผม ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรนี่ได้เลยครับ ศูนย์แปดสี่สามสองหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเก้าครับผมเข้าประกันทองให้ทั้งสองตัวนะครับ ตัวนี้เปิดสองหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับพร้อมส่งฟรี สองร้อยโลคือกันเด้อครับผม งัวทองนะครับเอาไปรุ่นเอาไปกินน่องเด้อครับผม หรือสิยกนะครับราคาสุดคุ้มครับผม สุดคุ้มไปเลยสองมือเอ้ยเอ้ยว่าแมน ยกนะครับสี่หมื่น หกพันห้าร้อยนะครับพร้อมส่ง สี่หมื่นหกพันห้าร้อยนะครับพร้อมส่งฟรีครับ เบิ่งครับ เป็นงัวคอกเดียวกันเด้อครับผมเป็นงัวคอกเดียวกันตัวนี้เป็นพี ตัวนี้เป็นน้องนะครับ สนใจโทรมาต่อรองได้เด้อครับผมศูนย์แปดสี่สามสองหนึ่งหนึ่งห้าเก้าเก้า ทางฟาร์มเฮาบ่มีการเก็บมัดจำใดทั้งสิ้นนะครับผมหอดหมองหอดบอลลงคอกปลอดภัยยังจ่ายเงินนะครับเก็บเงินหนาคอกร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไหนก็โทรมาสอบถามนะครับได้ งัวร้อยนี่ได้มาบ่แพงนะครับผมเปิดกับบ่ได้เปิดขายแพงนะครับ เปิดขายแบ่งให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงนะครับราคามื้อนี้บ่เกินราคาเนื้อยักษ์โตครับเปิดอยู่นี่ เอาไปเลี้ยงบ่มีขาดทุนนะครับผม พิกัดคอกนะครับให้อยากเข้ามาเบิ่งโตก่อนก็ได้นะครับพิกัดคอกอยู่ตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแคนอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม เข้ามาเบิ่งก่อนก็ได้นะครับขันยานว่า บ่ได้เห็นตัวบ่บ่เห็นตัวบ่กล้าซื้อนะครับ บางคนเพิ่นก็มีเพิ่นก็อยากเห็นตัวก่อนบางคนเพิ่นก็บ่สะดวกมานะครับ ทางเฮาก็ถ่ายคลิปวิดีโอให้เบิ่งสดๆนะครับอัดสดๆบ่ได้ตัดต่ออหย่างทั้งสิ้นนะครับนี่ เว้าผิดเว้าถูกอยู่ในนี่นะครับตำหนิต่างๆประกันให้หมดนะครับผมขาถกขาถอนนะครับสวงสุด หางดอกนะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับก็ขอ ฝาก ให้พี่ให้น้องนะครับกดติดตามกดไลค์ให้ในเด้อครับผม ยามเฮาเอาคลิปใหม่ๆมาลงท่านสิได้เห็นก่อนนะครับมันสิได้ขึ้นแจ้งเตือนท่านนะครับ พอหลายๆคน โทรมาหลังการขายแล้วว่าบ่ทันนะครับหัวตะเห็นก็มีนะครับผม สำหรับ พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามแล้วทางฟาร์มเฮาก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทางคนเฮ็ด คนหางัวมาแบ่งพี่แบ่งน้องได้มีกำลังใจนะครับผม สำหรับมื้อนี้ครับ ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับผมขอบคุณครับ